สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว คาร์โล อันเชล็อตติ คนเดียวในโลกที่คว้าแชมป์ห้าลีกใหญ่ของยุโรป ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน ลีกา แซด เก้าเก้าสอง ครับ ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ คาร์โล อันเชล็อตติ คือยอดกุนซือของโลกฟุตบอลแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะครับ เขาคือหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในโลกตลอดกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หนึ่งเรื่องราวครับที่สามารถพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของเขาได้ คือการที่เขาไปไหนก็สามารถคว้าแชมป์ได้ตลอดครับ ซึ่งในตอนนี้เขามีหนึ่งหมุดหมายยืนยัน คือการคว้าแชมป์ได้ครบทั้ง ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปได้สำเร็จครับ ทั้งอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็สเปนครับ และนี่ครับทำให้อันเชล็อตติกลายเป็นกุนซือคนแรกของโลกครับที่สามารถทำได้ เส้นทางความยิ่งใหญ่ของอันเช่ครับเริ่มต้นจากการคว้าแชมป์กับเอซีมิลาน ตัวของอันเชล็อตตินั้นไม่ได้สำเร็จครับกับ สาม ทีมก่อนหน้าที่เขาคุมในอิตาลี ทั้งเรจิน่า ปาม่า และก็ยูเวนตุส ที่เอซีมิลานครับคือที่ที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดครับ และพูดได้เต็มปากว่าอันเชล็อตตินี่แหละคือกุนซือระดับ World Class เขาสามารถพาเอซีมิลานคว้าแชมป์ลีกครับได้ในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ หนึ่งปีครับ หลังจากที่อันเช่พาทีมคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยทีมนี้ครับนำโดยอังเดรเชฟเชนโกที่เป็นดาวซัลโวของเซเรียอายิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประตูครับ โดยมิลานปีนั้นสามารถทำแต้มทิ้งห่างที่สองอย่างโรม่าได้ถึง สิบเอ็ด แต้มด้วยกัน ถือเป็นฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ของปีศาจแดงดำครับ ที่โดยปกติแล้ว ทีมนี้ไม่ค่อยสัมผัสกับแชมป์เซเรียอาสักเท่าไหร่ จะไปแข็งแกร่งในยุโรปซะมากกว่า เมื่อสำเร็จขนาดนี้แล้วครับ มีหรือว่ามันจะไม่ได้อยู่ในเรดาร์ของโรมันอับราโมวิช เสี่ยหมีครับ เจ้าของของเชลซี ทีมที่พร้อมทุ่มเงินทุกอย่างครับ เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ และเชลซีครับ คือทีมถัดมาที่อันเชล็อตติพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ครับ โดยอันเช่พาทีมเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับ ในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ แน่นอนว่าต้องขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแบบดุเดือดสุดๆครับ ฤดูกาลนั้นมันจบลงที่ว่าเชลซีสามารถคว้าแชมป์ได้ ขณะที่มีแต้มห่างจากปีศาจแดงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมครับ แต่ขนาดผลงานที่ว่าดีครับ ในฤดูกาลถัดมาก็ต้องแยกทางกันครับ เมื่ออันเช่ไม่สามารถพาเชลซีเก็บแชมป์ติดมือได้เลยแม้แต่รายการเดียว สถานีต่อไปของอันเช่ครับก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมง เขาเข้ามารับทีมต่อจากอองตวนคอมบัวเร่ครับในธันวาคม สองพันสิบเอ็ด ภายใต้กลุ่มทุนใหม่จากกาตาร์ สิ่งที่พวกเขาต้องการคือแชมป์ลีกเอิงเท่านั้นครับ และอันเช่คือคนที่ใช่ในช่วงเวลานั้น ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับ อันเชลติทำได้เพียงพาเปเชขับเคี่ยวกับมองเปเยจนถึงช่วงท้ายเท่านั้น แต่ว่าไม่สมหวังครับ จบอันดับที่สอง โดยที่มี เจ็ดสิบเก้า แต้ม โดยที่ทีมแชมป์อย่างมองเปเย่มีอยู่ แปดสิบสอง แต้มครับ แต่ว่าฤดูกาลถัดมาเนี่ยแหละครับของจริงในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เปเชบ้าเลือดครับ คว้าดาวดังมากมายจากเซเรียอาที่อันเช่คุ้นเคยมาเต็มทีมครับ นำโดยเตียโกซิวา และก็ซาลาตันอิบราฮิโมวิชจากเอซีมิลานครับ และจบที่การคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จ โดยที่แต้มขาดครับ นำหมักเซยอันดับที่สองถึงสิบเอ็ดแต้มด้วยกัน แต่กว่าที่อันเช่จะได้สัมผัสกับแชมป์ลีกอีกสมัยครับ ต้องรอยาวถึงสี่ฤดูกาลด้วยกันครับ แชมป์ลีกต่อมาของอันเช่เป็นทางฝั่งของเยอรมัน อันเชลอตติได้คุมทีมบาเยิร์นมิวนิกครับต่อจากเป๊ป กวาร์ดิโอลา เสือใต้มีเป้าหมายครับคือการคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้อีกครั้ง แต่ความต้องการขั้นต่ำครับคือการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาให้ได้ ในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ครับถือว่าไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ เมื่ออันเช่กลายเป็นหนึ่งในกุนซือที่พาเสือใต้เก็บแต้มเฉลี่ยได้น้อยที่สุดในช่วงหลังครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เพิ่งย้ายออกไปเมื่อปีก่อน แต่เอาเถอะครับ สุดท้ายเนี่ยอันเช่สามารถทำได้ตามเป้าหมายหนึ่งได้สำเร็จ ก็คือการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาจนได้ อันเชลอตติถูกไล่ออกจากบาเยิร์นในช่วงกลางของฤดูกาลถัดมา ก่อนที่จะร่อนเร่พเนจรไปหลายสโมสรครับ ที่หลายคนมองก็รู้ว่านี่ไม่ใช่สโมสรระดับเดียวกับที่อันเช่เคยคุมมาก่อน ทั้งนาโปลีแล้วก็เอเวอร์ตัน เห็นชัดครับว่านี่คือการ downgrade ขั้นสุด จนกระทั่งมีโอกาสครับจากเรอัลมาดริดเข้ามา นี่คือทีมเดียวครับที่อันเช่เคยบอกว่าเขาจะไม่มีทางตอบปฏิเสธ ครั้งหนึ่งครับ อันเช่เคยคุมเรอัลมาดริดในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า เขาถือว่าประสบความสำเร็จครับในการคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่ในช่วง สอง ฤดูกาลนั้น เขาไม่สามารถคว้าแชมป์ลาลีกาได้เลยครับ นี่คือโอกาสแก้ตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ และเขาสามารถทำได้อย่างสมศักดิ์ศรี อันเชลอตติกลับมาคุมเรอัลมาดริดอีกครั้งครับ แทนเซเนดินซีดาน โดยอันเช่สามารถพัฒนาทีมได้ในหลายจุด ผสมกับคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดนั้นดูอ่อนแรงลงครับ ทุกอย่างมันก็เลยเข้าทาง เรอัลมาดริดยุคอันเชล็อตติภาคสองนำโดยคาริมเบนเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์ครับในเกมรุกพาขย่มทุกทีมที่ขวางหน้าครับก่อนถล่มเอสปันยอน สี่ต่อศูนย์ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่ถือเป็นการการันตีอย่างชัดเจนว่าเรอัลมาดริดสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ นั้นทำให้อันเชล็อตติครับสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ทั้งหมด ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป นี่คือกุนซือคนเดียวครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้และเราเรียกเขาได้เต็มปากว่านี่แหละครับหนึ่งในสุดยอดกุนซือของโลกฟุตบอล และนี่คือเรื่องราวของอันเชล็อตตินะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่อง Hattrick Hero ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ